ค่ะมีครับเขายังบอกเลยว่า มีครับ7กับ2จะมาไหมไม่แน่ใจงวดที่แล้วอาจารย์ให้0อยู่หลักร้อยงวดนี้ให้หลักร้อย5ผมว่า5เพราะเมื่อวานงวดที่แล้ว5มันอยู่5มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมงวดนี้5มันน่าจะอยู่หลักร้อย ไม่นั้นถ้าไม่หลักร้อย5มันน่าจะอยู่ข้างบน5อาจจะไปอยู่หลักหน่วยกับหลักสิบถ้าไม่อยู่หลักสิบกับหลักหน่วยก็ไปอยู่หลักร้อย5ให้ตัวเดียว ถ้าอีกตัวหนึ่งก็ ชอบ8 5กับ8นี่แหละหลักร้อย ดูนะจะมาไม่มา สวัสดีค่ะหายไข้แล้วเหรอ งวดที่แล้วให้หลักร้อยแม่นเดี๋ยวนี้ทองแพงมากล่อตาจริงครับ แพง เดี๋ยวให้ดู lottery เดี๋ยวไหนๆก็นั่นแหละเขียนก่อนงวดนี้หลักร้อยมาได้เดี๋ยวเขียนแป๊บหนึ่งหลักร้อยมา5กับ8นะ หลักร้อย มา เขาบอกว่ามีคนโกงเขานะบอกโอนแล้วแต่เงินไม่เข้าก็มี <coughs> ไอแล้ว 5xx 8xx เนี่ยสองหลักนี่แหละ เน้น5นี่ เน้น5ผมว่า5มาหลักร้อยงวดนี้ ถ้าไม่มาหลักร้อยก็มาไล่หลักหน่วย อ่ะ ก่อนจะให้ดู lottery นะบอกเลย งวดนี้ไปหาซื้อเลขนี้ ไปหาซื้อ lottery เลข59ไว้นะงวดนี้ ไปซื้อ lottery 59ไว้ 59นะไปซื้อไว้นะ เนี่ยเขาติดเขายังติดผิดเลยเห็นไหมเขาติดฝั่งนี้ให้ดู เขาติดผิดครับแล้วมันจะดูยังไงอ่ะทีนี้ แกติดผิดอ่ะคนไม่เห็นนกคนพิการนก แต่อยากรู้ว่าแกมากับใครอ่ะ ต้องมีคนมาส่งแหละ เดี๋ยวแกะก่อนมองไม่เห็นแกะติดผิด อุ้ย lottery เยอะมาก เดี๋ยวไปเหมา เพราะไม่มีคนช่วยแกซื้อ เขาไม่ซื้อคนพิการอะ เพราะว่า ไม่รู้อะบางคนก็แอนตี้เขาก็คนเหมือนกันนะ แป๊บนึงนะ <laughs> แกติดผิด 4 ทุ่มครึ่งแล้ว พรุ่งนี้วันพระ อย่าลืมนะครับ ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ท่องคาถามหาจักรพรรดิ ตามกำลังวันเกิด แกติดผิดจริง แกไม่เห็นเนาะ มาติดฝั่งนี้ เหลืออีกหนึ่งชุด59นะไปซื้อนะ59อันนี้คือที่ซื้ออุดหนุนพี่เขามา มีให้ดู2ชุด อยากได้ธูปพิมพ์ทอธงเลข7เลยครับแม่159 บาทอันนี้คือเลขนะครับ 1,400 คนดู อันนี้คือเลขที่ซื้ออุดหนุนพี่คนที่เป็นพิการคนตาบอดนะมี59มี13นะครับมี57แล้วก็มี09เนี่ยมีแค่นี้ ท่องตามกำลังวันได้ครับ อ่ะมีอีกชุด ซื้อเลขชอบครับ ทอธงเลข7ใครจะเอาบัตรขูดนะแม่ขอไข่เลข1อันนี้อีกชุดหนึ่ง มี68มี30มี98มี90นะครับ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งนะครับ59ซื้อได้ไหมเนี่ยซื้อได้หรือเปล่าครับ 32 35 53แล้วก็สุดท้ายนะผมจะบอกนะงวดเนี้ย ระวังเบิ้ลผมบอกเลย ถ้าเบิ้ลนะงวดเนี้ยให้ไปหาซื้อ lottery ที่เป็นเลขเบิ้ลที่ผมชอบอยู่ตัวเดียว88งวดนี้88ครับ59นี่คือเป็นเลขที่แบบอยากให้ไปซื้อตามอยู่ซื้อไว้เพราะเป็นเลขดังอาจจะออกก็ได้หรือไม่ออกก็ได้นะครับ แต่งวดนี้ เบิ้ลถ้ามา88มาแน่นอน ใช่88มาแน่นอน ถ้ามานะ88แต่ถ้ามันเพิ่มอีกนิดเพิ่มแต้มก็เป็น89แต่88น่าสนใจ lottery มันหายไปไหน4ใบ88ถ้าชอบ เพราะว่ามัน55ออกไปแล้ว99ออกไปแล้ว88อะสวยผมว่า ถ้าเบิ้ลนะแต่ไม่รู้มาบน มาล่าง จะไปแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ไออีกแล้ว จะถามอะไรไหมจะไปแล้วนะจะไปของจริงเลยนะ88แล้วสังเกต lottery นะครับ ให้ซื้อเลข lottery ที่มันติดเลขเบิ้ลไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าหรือจะเป็นคู่หลัง ไปมาเดี๋ยวจะเปิดสถิติให้ดูครับก่อนจะไปเพราะเดี๋ยวนี้รัฐบาลนะมันชอบออก ทำไมคิดว่ามันจะเบิ้ลเพราะว่างวดที่แล้วมันออกบนมันออก19 19เป็นเลข10แต้ม แล้วก็65มันเป็นเลขพี่น้องพี่น้อง10แต้มมันชนกันมันมีโอกาสที่จะมาเบิ้ลหรือจะมาพี่น้องต่อพี่น้องก็คือจะเลขที่อยู่ติดกัน1001 1221 2332 4334 4554 5665ออกไปแล้ว6776 78 87แล้วก็89 98แล้วก็9009 90ก็สวยงวดเนี้ย ให้ดูสถิติหวยออก หวยออกย้อนหลัง มันจะออกเลขเบิ้ลตลอดเลยถ้าแม่สังเกตดูเลขหน้านี่แหละ นี่ เอาไม่เชื่อดู นี่ เห็นไหมครับ500 111 577 664เนี่ยเห็นไหม005522411 722เห็นไหมว่าปีเนี้ยมันออกเลขเบิ้ลน่ะ เบิ้ลหน้าเบิ้ลท้ายอ่ะบ่อยมากๆเลย เหนื่อยแล้ววันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้โชคดีนะครับ เหมือน lottery หายอ่ะ4 ใบไม่รู้เมื่อวานนี้บอกว่า14แต่ทำมันได้แค่นี้อ่ะ ไม่รู้ไม่น่าจะลืมอะไรแล้วครับ โอเคไปแล้วนะครับสวัสดี